นะ
ก็ต้องวาวุ่นเลยสิคะที่ฉันอยากกรี๊ดแต่ต้องห้ามไปก่อนพี่แจ็คอีกแล้วพี่แจ็คสันหวังเขามา
เออ
มีผัวแล้วเธอ
แม่
อ๋อยังไม่มีเหรอ
เราสามารถชื่นชมผู้ชายได้ทั่วโลกเราสามารถใช้สายตาแทะเล็มผู้ชายได้ทั่วทิศนะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยกเว้น
ฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ยกเว้นสามีตัวเอง
พี่ ฮะ
อ๋อใช่อุ้ยอันนี้เขาแทะเขาแทะที่บ้าน
เราแทะทุกคน เราเราแทะทุกคนยกเว้นสามีตัวเองค่ะ
แทะ เออ
เธอเธอแต่งงานแล้วนี่ใช่ไหมอ๋ออืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเราเองเรายังรู้สึกว่าพี่แจ็คนอกจากเขาหล่อแล้วอ่ะเขามีความสามารถเยอะ
อ่า
อืม
แล้วพอการที่เขามีความสามารถเยอะแล้วเขาบริหารเสน่ห์ตัวเองเป็นมากๆโดยที่เขาไม่
อือฮึ
อืม
ได้มันไม่ได้ดูฝืนนะพี่โพส
อืม
อ่ะสรุปสรุปฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นติ่งติ่ง
อ๋อหนู
ไม่แล้วที่ที่เขา
หนูติ่งใหญ่มาก
ติ่งอะไรนะ
ที่เขาที่เขาธรรมชาติอีกอย่างที่ผมอยากอยากจะบอกนะคือเวลาเขาไปไหนมาไหนอ่ะเขาแทบจะไม่พรางตัวเลยนะ
อืม
เออใช่
อืม
เขาจะไปของเขาแบบนั้นอ่ะเขาจะไปของเขาแบบ
เขาเป็นคนชิวๆไ
ลุคของเขาอ่ะชิลสบาย
ใช่
ง
สบายอันนั้นคือคือเสน่ห์ของเขาเลยนะผมว่า
อืมตามเดี๋ยวเขาไปเธอก็ไปให้เขาเลย
นี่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 
นี่เห็นไหม
อืม อ่ะ
ความธรรมชาตินี้ไม่จำเป็นต้องมีแบบว่าบอดี้การ์ดลุมเต็มตัวใครเข้าไม่ถึงคือเวลาใครอยากถ่ายรูปกับเขาเขาก็ให้ถ่ายรูปมีกอดมีจับมือ touching ตลอดหรือ
ดูสิ ใช่
อืม
เวลาที่แฟนคลับทำให้เขารู้สึกโกรธเขาก็เป็นซุปตาคนหนึ่งที่กล้าแสดงสีหน้าว่าอันนี้เขาไม่ชอบ
ใช่ ใช่แต่ผมคิดผมผมให้ผมแบบออกความเห็นนิดนึงนะ
อันนี้ดีมากนะ
เขาอ่ะเป็นคนที่ชอบชอบเมืองไทยแล้วก็
อืม
อืมเขาชอบเมืองไทย
happy กับการอยู่ที่อยู่ที่เมืองไทย
ไม่คนไทยน่ารักไงคนไทยยิ้มใจดีเขาก็เลยชอบ
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง